สวัสดีครับทุกคนครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ขอพูดหน่อยจะได้ปะ <laughs> ก็เมื่อวานนี้นะครับ FC แฟนคลับนะครับที่ได้ไปชมน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ หน้าฮ้านนะเป็นอย่างไรกันบ้างครับ สนุกกันบ้างไหมนะครับ ได้ข่าวว่าคนแน่นเอียดเลยนะครับ เมื่อคืนนี้ผมไม่ได้ไปนะครับ เพราะว่าติดภารกิจสำคัญนิดหน่อยนะครับ แล้วก็หลังฮ้านก็มีการมอบรางวัลนะครับ ขวัญใจสายหน้าฮ้านนะครับ ของรายการลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับที่ FC แฟนคลับนะครับ ได้ช่วยกันโหวตนะครับ ให้น้องอุ๋งอิ๋งได้รับรางวัลนี้ คือเมื่อวานนี้นะครับที่เราได้เห็นในช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะที่ได้สัมภาษณ์ ตัวแทนของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับ มามอบรางวัลนะครับเขาบอกว่า หลังบ้านเนี่ย มันลุ้นกว่ากันเนาะเพราะว่าการโหวตหน้าฮ้านเนี่ยมันไม่ใช่การส่ง SMS หรือว่าการโทรศัพท์ลงไป หรือว่าการโหวตกดถูกใจกดไลค์ใน Facebook มันไม่ใช่วิธีนี้นะครับ มันคือการโหวตผ่านแอปพลิเคชัน คือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันขึ้นมา ไม่ใช่ว่าจะดาวน์โหลด ไม่ใช่ว่าดาวน์โหลดปุ๊บโหวตได้ปั๊บเลยนะ จะต้องทำกฎตามกฎกติกาฟังเพลงของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กแล้วจะได้ตามกำหนดแล้วก็จึงจะสามารถ โหวตคะแนนให้กับน้องอุ๋งอิ๋งได้นี่แหละครับคือความภาคภูมิใจนะครับของ FC หลายๆคนนะครับที่น้องอุ๋งอิ๋งได้รับรางวัลนี้ คะแนนนี้นะครับมันไม่ได้มา แบบ เฉพาะคนในภาคอีสานเนาะแต่มันมาทั่วประเทศเลยเหนือใต้ออกตกอีสานกลางออกมาทุกพื้นที่นะครับเราก็รู้ๆกันอยู่เนาะว่าFC น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยมันไม่ใช่หน้าม้านะใช่ไหมไม่ใช่หน้าม้าเป็น FC ของแท้ของจริงแน่นอนนะครับเราจะเห็นการสัมภาษณ์ต่างๆนะครับบางคนก็นั่งเครื่องมาจากเชียงใหม่นะครับบางคนอยู่ที่ราชบุรีบางคนอยู่นครศรีธรรมราชอยู่ภูเก็ตอุ้ยอยู่หลายๆที่เลยนะครับอยู่ทุกพื้นที่ของประเทศไทยนะครับบางคนก็บอกว่าอยากจะย้ายบ้านมาอยู่แถวกรุงเทพจังเพราะว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย มาเล่นบ่อยมากนะครับไม่เคยมีโอกาสได้ชมหน้าฮ้านสักทีเลยนะครับโดยเฉพาะอ่านในคอมเมนต์เนาะFC ที่อยู่ภูเก็ตนะครับบอกว่าอยู่ติดทะเลเหมือนกันเลยแต่ว่าอยู่ทะเลภูเก็ตนะครับก็อยากจะมีโอกาสมาดูสาวน้อยสักครั้งหนึ่ง นะครับวันนี้เหมือนกันนะฮะ ผมกำลังจะขับรถไปไหน กลับบ้าน <laughs> ไม่ใช่นะ วันนี้เหมือนกันนะฮะก็ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็ไปเยือนถิ่นทะเลนะครับเมืองแหล่งท่องเที่ยวของคนไทยและคนทั่วโลกนะครับนั่นก็คือพัทยา ผมถามหน่อย พัทยานี่คือจังหวัดใช่ไหม ใช่ไหมครับทุกคน พัทยาคือจังหวัดใช่ไหม ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่ คอมเมนต์ซิ ใช่หรือไม่ใช่ อ่ะ ตามที่ผมได้เรียนมานะ ผมเคยโง่มาครั้งหนึ่ง ผมเถียงกับเพื่อนว่า พัทยามันคือจังหวัดเว้ย แต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่นะครับ พัทยาคือเขตการปกครองพิเศษอยู่ในอำเภอบางละมุงนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อของไทยของทั่วโลกที่อยากจะมากันนะครับ เลยได้รับเป็นเมืองปกครองพิเศษนะฮะ ก็นี่แหละครับ ความรู้นิดนึงของผมนะครับ <laughs> โอเค มาเข้าเรื่องกันดีกว่า วันนี้ผมก็จะไป ขับรถไป ไป <laughs> ไม่อยากจะบอกว่าไปไหนอะ <laughs> ให้ทุกคนติดตามกันดีกว่า แต่ผมรู้แหละว่า FC ถึงรู้กันนะ ก็วันนี้นะครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก็ได้ไปทำการแสดงที่พัทยาสาย3นะครับ ลานป่าเกื้อนะครับ ก็ FC ที่อยู่ทางพัทยานะครับ ก็ต่างตั้งหน้าตั้งตารอกันนะครับ ว่าเมื่อไหร่สาวน้อยเพชรบ้านแพงจะมาทำการแสดงที่พัทยานะครับ เพราะว่าไปลงแต่ละครั้งเนี่ย โอ้โห เรียกได้ว่า อายะเลยครับอายะ <laughs> ผมเริ่มจะเอาคำพูดของบอสโจมาพูดแล้วอายะมากๆนะครับ เต็มหน้าฮ้านนะครับ เรามารุ้นกันว่าวันนี้สังกะสีจะแตกไหมนะครับ ที่พัทยาสาย3โอ้โห คือ ผมเห็นนะหมอลำทุกคณะที่ไปพัทยานะครับ โอ้โห คนดู FC เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ และวันนี้นะฮะเราก็จะไปพิสูจน์หน้าฮ้านกันนะครับว่า น้องอุ๋งอิ๋ง จะจกตาหรือเปล่านะครับว่า กระแสตกจริงไหม เรามาพิสูจน์กันที่ พัทยากันนะครับ ว่ามันจะกระแสตกตามที่หลายๆคนที่เขาพูดกันหรือเปล่า แต่ผมเห็นมาตั้ง 3-4 วัน 3-4 คืนแล้วนะครับ FC ยังมาให้กำลังใจกันเยอะแยะมากเลยนะครับ โดยเฉพาะเมื่อวานนี้ใช่ไหมวันจันทร์ที่หมอชิดก็เต็มเยอะคนดูเยอะขนาดวันจันทร์นะ ส่วนวันนี้วันอังคารเราก็จะไปดู ที่พัทยานะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ เพราะว่าเรารู้ๆกันอยู่เนาะคนวัยทำงานก็คือจะทำงานจันทร์ถึงศุกร์หรือจันทร์ถึงเสาร์อะไรประมาณนี้นะครับ พอมาเป็นวันธรรมดา วันที่คนทำงานกัน เรามาดูซิว่า FC จะเยอะหรือเปล่า โดยเฉพาะช่วง sound check นะ ดูซิว่าจะมี FC จากที่ไหนมารอน้องอุ๋งอิ๋งกันบ้างนะครับ แต่ภาวนาอย่างเดียวเลยก็คือ อย่าให้ฝนตก ทุกคนอย่าหาว่าผมหยิ่งนะ คือตอนนี้ผมขับรถไปด้วยแล้วก็คุยไปด้วยตามองถนนผมไม่ได้มองกล้องนะครับ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับของการทำงานของช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ ที่อยากให้ทุกคนแบบใกล้ชิดใกล้ชิดกันเลยนะครับ ก็มีหลายๆคอมเมนต์นะครับก็บอกว่าอยากให้ผมได้ไปสัมภาษณ์กับน้องอุ๋งอิ๋งสักนิดนึงอะไรประมาณนี้อยากเห็นลีลาการสัมภาษณ์ของดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่า ผมต้องหาโอกาสนี้ให้ได้นะครับ แต่ก่อนที่ผมจะสัมภาษณ์เนี่ย ผมอยากจะ เป็นกันเองไม่อยากให้น้องอุ๋งอิ๋งอ่ะ เขาเรียกอะไรเป็นคนเขาเวลาเขาไม่รู้จักใครเนี่ยเขาจะเขินเขาจะอายเขาจะไม่กล้า แต่ถ้าเขาได้รู้จักใครเขาจะรักและจะกล้าและจะ กล้าทำกล้าพูดกล้าเล่นในสิ่งต่างๆนะครับ เราก็จะเห็นกับช่องเสี่ยนนท์เนาะช่องเสี่ยนนท์ก็กับน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย เวลาเราดูมันดูแบบ เอ้ย มันแบบธรรมชาติมากนะครับ ไม่มีการเติมแต่งพูดหยอกล้อเล่นกันเนี่ยนี่คือสิ่งที่ผมต้องการ แต่ว่าก่อนที่ผมจะเข้าถึงน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย มันก็ต้องมีอะไรที่ให้น้องอุ๋งอิ๋งนั้นเป็นมีเวลาเป็นส่วนตัวเนาะ เพราะบางครั้งเนี่ยอยากจะเข้าไปคุยอยากจะไปเล่นอะไรหลายๆอย่างนะ แต่ด้วยเวลาด้วย FC ด้วยแฟนคลับ ที่เขาตั้งใจที่จะมานะครับ เขาก็อยากจะถ่ายรูปอยากจะพูดคุยกับน้องอุ๋งอิ๋งอะไรประมาณนี้นะครับ คือพูดง่ายๆ คือผมเป็นคนขี้เกรงใจนะฮะ แต่ช่วงที่ 3-4 วันที่มาเนี่ยนะครับ ที่มากรุงเทพเนี่ย ผมก็ได้เริ่มพูดเริ่มคุยกับหลายๆคนแล้วนะครับ ก็รู้สึกดีใจนะครับว่าทุกคนของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก็เป็นกันเองมากๆนะครับ โดยเฉพาะบอสโจแล้วก็เสี่ยนนท์นะครับ ที่จำผมได้แล้วก็รู้ว่าผมเป็นใครทำช่องเป็นอะไรยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ สอบถามสารทุกข์สุขดิบอะไรกันหลายๆอย่างเนี่ยนะฮะก็คือมันเป็นความประทับใจโดยเฉพาะเสี่ยนนท์นะครับเจอหน้าอ้าวว่าไงดีเลิศประเสริฐศรีอ้าวสวัสดีดีเลิศประเสริฐศรีอะไรประมาณนี้ผมก็โอ้โหผมก็ดีใจนะครับ แล้วก็ผมก็ได้ คุณทุกคนจะเห็นคลิปเนาะผมก็ได้ไปคลิปสัมภาษณ์น้องออมแอมนะครับ ก็ได้รู้จักน้องออมแอมมากยิ่งขึ้นแล้วครับ แล้วก็ได้พูดคุยอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามกันนะว่าคลิปผมช่องผมมันจะมีอะไรประมาณนี้นะครับ ทุกคนสรุปสั้นๆ ได้ใจความ <laughs> มันไม่ตรงหน้าปกที่ขึ้นเนาะ หน้าปกมันขึ้นว่าอะไรนะ <laughs> ขอโทษนะพูดนอกประเด็นไปเยอะ หน้าปกขึ้นว่าทำหน้าปกเอาไว้ก่อนเลยลืมว่าเราจะพูดอะไร ขอใช้ผลงานหน้าฮ้านเป็นเครื่องพิสูจน์รางวัลให้กับน้องอุ๋งอิ๋งใช่ครับ ในทัวร์คอนเสิร์ตครั้งก่อนเนาะ ผมก็ได้ให้ทุกคนได้ไปดูผลงานเชิงประจักษ์แล้วว่าทำไมน้องอุ๋งอิ๋งสมควรที่จะได้รับรางวัลขวัญใจหน้าฮ้านนะครับ มันก็มีคำตอบมาแล้วนะครับ แล้วก็เมื่อคืนนี้ทีมงานลูกทุ่งเน็ตเวิร์กก็นำรางวัล โล่รางวัลมาให้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ วันนี้ผมก็เลยผมตั้งใจมานานแล้วแหละว่าผมจะไปพัทยา ผมอยากจะไปเที่ยวด้วยไปดูหมอลำด้วยมันก็ได้หลากหลายอรรถรสในการที่จะนำเสนอให้กับทุกๆคนได้ดูกันนะครับ วันนี้ผมจะพยายามจะตั้งใจทำคลิปและพูดคุย FC หน้าฮ้านหลังฮ้านทุกๆคนนะครับว่าเป็นยังไงรู้สึกยังไงนะครับ และจะนำภาพหน้าฮ้านนะครับ เป็นเครื่องพิสูจน์การันตีว่าน้องอุ๋งอิ๋งสมควร อย่างไรที่ได้รับรางวัลนี้นะครับ ก็ฝากทุกคน ช่วยเป็นกำลังใจและ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แชร์คลิปนี้ไปเยอะๆนะครับ เพื่อให้ FC หน้าใหม่เข้ามารู้จักหมอลำ สาวน้อยเพชรบ้านแพงมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทุกคนนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ไปไงต่อดีล่ะตอนนี้ <laughs> ก็FC คนไหนนะครับที่ เห็นหน้าดีเลิศประเสริฐศรีหน้างานหรือว่าที่ไหนนะครับ ก็เข้ามาทักทายได้เลยนะครับ ผมเป็นคนสนุกสนานเฮฮา ปาร์ตี้นะครับ ขอบคุณ FC หลายๆคนนะครับ ที่เข้ามาถ่ายรูปขนาดนั่งอยู่นะครับ ก็มาขอถ่ายรูป ผมเนี่ยแบบเฮ้ยในชีวิตนี้มันมีแบบนี้ด้วยเหรออะไรประมาณนี้มันไม่เคยคิดนะครับ แต่ FC ของสาวน้อย FC ของน้องอุ๋งอิ๋งเป็น FC ที่น่ารักมากๆนะครับ เข้ามาทักทายกันได้นะครับ ไม่แน่อาจจะมาทำคลิปด้วยกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวติดตามกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องดีเลิศประเสริฐศรีด้วยนะครับ ไม่ได้หยิ่งนะที่ไม่ได้มองเนี่ยมองดูข้างหน้านะครับ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีจริงๆแล้ว บ๊ายบาย อ้าว ต้องเอาโทรศัพท์ขึ้นมาเพราะว่าจะต้องปิด นะครับ อ้าวหาแอปไม่เจออีกแล้ว โอเค สวัสดีจริงๆแล้วครับ